ครับ Nano oK นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอ1คันนะครับรถเข้าใหม่ นะครับ TOYOTA VIGO นะครับ ปี 2010 นะครับ เครื่อง 2.7 นะครับ ใช้ได้2ระบบนะครับ แก๊สน้ำมันนะครับ แก๊สไม่ลงเล่มนะครับ ตอนนี้น้ำมันแพงๆนะครับ ก็แก๊สก็เป็นทางเลือกนะครับ สีสันก็มีริ้วรอยบ้างครับ นิดๆหน่อยๆรถมีทรงครับ มีลงมีล้อ เวล 18 นะครับ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ ตอนถ่ายนี่ฝนจะตกนะครับ เราต้องหยุดแค่นี้ก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่รถดีนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายวิทยุไปลงไปไหนดูอีกทีครับ นี่ภายในทางด้านคนขับนะครับ ขอโทษทีนะครับมันคันนี้ ถ่ายไม่ได้นั่น คอนโซลหน้าสวยนะครับ นี่นะครับ มีจอ Android มีเครื่องเสียงชุดหนึ่งครับ power 2ตัวนะครับ เก๊นี่ก็เป็นไม้สวยครับ เบาะไม่ขาดนะครับ มีคุณหน้าพรมเพิ่มสวยเลยนะครับ นะครับไฟวีโก้ อันนี้ข้างหลังนะครับ เบาะหนังไม่ขาดนะครับ พรมสวยนะครับ นี่นะครับ มี power ของฝั่งเลยนะครับ นี่ทางด้านคนขับนะครับ มีนิดนึงตรงนี้นะครับ เป็นย่นหน่อย รวมๆดี นะครับ นี่นะครับ ทรงคอนโซลหน้าก็สวยครับแล้ววันนี้ ไม้ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับเกียวโต้นะครับ ขับมันครับ ครับ อันนี้ข้างหลังนะครับ ก็โอเคนะครับเบาะหลังนี่สวยเลยนะครับพื้นพรมนี่สะอาดเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ก็วิทยุเขานะครับ ก็เป็นจอ Android นะครับ ก็ มี power 2ตัวนะครับ มีปีมีอะไร ก็ถือว่าเครื่องเสียงเขาทำมาดีนะครับ เนียนเพราะว่าไม่ได้เจาะแผงประตู นะครับ ทำค่อนข้างดีมาฟังเสียงกันครับ เสียงก็ดังเอาเรื่องอยู่ครับ มีซับ10 นิ้วอยู่ข้างหลังนะครับสองดอกนะครับ ตรงเบาะหลังนะครับ power 2ตัวนะครับ เครื่องนี่เดินเรียบดีนะครับ นี่เครื่องเขานะครับ เครื่องเดินดีนะครับ เป็นแก๊สหัวฉีดด้วยนะครับ แต่ไม่ลงเล่มนะครับ คันน่งคันหน้าเดิมนะครับ นอกเลิกสวยมากครับรถคันนี้ดูง่ายครับ โอเคครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับรวมๆห้องเครื่อง ภาษีนี่ปีหน้านะครับใช้ไปอีกยาวๆ 2.7 ครับมีไฟสองเท้านะครับตรงนี้ ก็มีป้ายโลโก้กลางคืนสวยครับกันสองฝั่งนะครับ เนี่ยกลางคืนดูสวยมากเลยครับ รวมๆก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับรถเครื่องเบนซินนะครับติดแก๊ส ใช้ได้2ระบบนะครับ แก๊สก็เป็นแก๊ส LPG หัวฉีดนะครับอย่างดีแต่ไม่ได้ลงเล่มนะครับ ก็ อีกอย่างอีกเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองพิจารณาดูไว้คันนะครับก็ 200,000 กว่าบาท 200,000 ไม่ข้าม 250,000 ครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับนาโนโอเคยินดีรับใช้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีสวีดัตนาโนโอเค นะครับวันนี้มาขายของกันหน่อยนะครับ จากที่คลิปที่ให้ดูนะครับเป็นรถวีโก้ปี 2010 นะที่ผมใช้อยู่ นะครับบางทีมีคนถามเอาแล้วตกลงจะขายหรือไม่ขายขายไหมขายนะครับผมรถคันนี้ผมตั้งใจซื้อมาใช้แล้วก็ใช้ไปแล้วก็ขายไปด้วยถ้ามีคนซื้อผมก็ขายนะครับ มันเป็นรถวีโก้นะครับเป็นรถวีโก้ปี 2010 ตัว E นะครับตัว E นะครับ E Airbag มี Airbag 2 ลูกนะครับเบรก ABS นะครับเครื่อง 2.7 VVTi ติดแก๊ส LPG นะครับ ก็คือผมซื้อมา จุดประสงค์ผมเลยคือ จะมาใช้แก๊สเนี่ยแหละเพราะรถมัน น้ำมันมันแพงอ่ะผมก็เลยเอามาวิ่งถ้าวิ่งไกลผมจะเอารถคันนี้ออกแต่ถ้าว่าวิ่งระยะประมาณ80โล90โล100แหละผมก็จะเอาสตาร์ด้าออก ก็ไอ้คันเนี้ยจะวิ่งหลัก200โลอัพอ่ะ ถึงจะเอาไอ้คันวีโก้ออกเพราะมันวิ่งได้เร็วกว่านะครับและประหยัดกว่า ก็เอาเป็นว่าเบื้องต้นผมบอกก่อนว่า ผมขายนะครับ วีโก้ตัวนี้ผมขายก็ใครสนใจก็ทักมานะครับ ใครสนใจก็ทักมาเบื้องต้นผมตั้งไว้เนี่ย 249,000 นะครับใครสนใจก็ โทรมาได้นะครับ 063-464-4516 นะครับนาโนนะครับหรือไม่ก็ ไปแชทกันใน Facebook ก็ได้นะครับ Facebook Nano OK ก็ติดต่อกันได้นะครับใครก็ทักเข้ามาได้นะครับตรงนั้นว่า สนใจอะไรไงก็ทักมาสะดวกทางไหนก็เอาว่าก็ตามนั้นแหละนะครับ แล้วถ้าเป็นรถรุ่นอื่นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันคนละคลิปเลยคลิปนี้ขอไอ้คันวีโก้นี่ก่อนนะครับมันจะได้ไม่ติดใจกันว่าบางคนเขาก็ถามขายหรือเปล่าวะเนี่ยมันไม่ขาย ตกลงผมขายนะ ขายไปใช้ไปด้วยเนี่ยแต่ขายอะเอา โอเคนะเข้าใจตรงกันนะสวัสดีครับนาโนโอเคครับ